สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้แพทมีโอกาสได้มานอกสถานที่ เพราะว่าแพทอะได้มาที่เห็นไหมไม่มีไม่มีเอ่อไม่มีอะไร <laughs> น้ำหอมไม่มีน้ำ <laughs> น้ำมันว่านของแพทเลย เพราะว่าวันนี้มาอยู่ที่หัวหินนะคะ ก็มาอ่านให้กันด้วย เพราะว่ารู้ว่าเพื่อนๆคงรอตั้งตารอกันหลายคนแล้วล่ะ ใช่ไหม วันนี้ก็เลยไม่มีอาจจะไม่มีน้ำมันว่านมาโชว์เพื่อนๆ ไม่มีหินคริสตัลอะเอาเอาหินของแพทไปโชว์แล้วกันอะนิดนึง <laughs> เพื่อเพื่อเป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์ของช่องนะโอเคเพื่อน วันนี้แพทจะใช้ไพ่ Witch Garden วันนี้พลังงานออกมาจะดีนะคะ เพื่อนเอ่อระวังนิดนึงนะคะ เรื่องเรื่องเรื่องจิตใจ เรื่องความกังวล เรื่องอะไรพวกนี้เพราะแพทมีความรู้สึกว่าดาวจะย้ายแล้วนะคะ เดือนนี้เข้าเข้าเดือนพอคอแล้วเนาะพฤษภาคมแล้วนะคะ ก็ระวังดาวย้ายวันที่ห้าแล้วก็ย้ายอีกทีวันที่สิบห้าวันที่ห้าเนี่ยเกิดอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในชีวิตของคนชีวิตของเราทุกๆอ่าแพทย์หมายถึงทุกๆอ่าราศีได้เลยนะ แต่ราศีที่โดนแบบหนักๆก็คือจะมีไม่ได้หนักในในทางแย่นะ อาจจะเป็นหนักในทางดี เพราะว่าราหูย้ายก่อนเลยนะคะ วันที่ห้านี้นะคะ มันจะมีการย้ายมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆควรจะทำบุญกันไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็แพทจะบอกว่าอะไรเนาะจะบอกว่าอ่าวันราศีที่จะโดนเนี่ยก็คือจะมีธนูนะคะ แต่แพทมีความรู้สึกว่าธนูจะดีขึ้นด้านเรื่องการงานนะ แล้วก็เดี๋ยวแพทจะกลับไปกรุงเทพแล้วเดี๋ยวจะทำทำคลิปให้แบบทุกราศีว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างดีกว่านะคะแล้วก็จะมีมีธนูมีเมถุนจะโดนนิดหนึ่งนะคะแพทก็ให้ให้ระวังระวังไว้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะเปลี่ยนบ้าน บางคนจะเปลี่ยนงาน บางคนซื้อรถใหม่ การหลอกดวงเนี่ยมันก็ดีถ้าคุณไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะก็ให้แบบจัดโต๊ะทำงานใหม่ หันซ้ายหันขวา เปลี่ยนห้องใหม่ เปลี่ยนกลิ่นใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา มันจะได้เป็นการหลอกดวง ถ้าคุณไม่อยากจะย้ายงานหรือว่าไม่ได้อยากจะแบบว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะๆนะคะ โอเค วันนี้มีการทำบุญใหญ่ที่จะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคน คือวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภานี้แหละ อาจารย์จิจะไปนครศรีธรรมราชเพื่อนๆ แล้วก็จะไปทำบุญเจ็ดวัดด้วยกัน มีวัดยางใหญ่ มีวัดเจดีย์วัดแบบปังๆทั้งนั้นเลยวัดเจดีย์ของไอ้ไข่เนาะสิชมและแต่แต่ละวัดเนี่ยก็จะมีแบบว่าการหนุนดวงการทำบุญหนุนดวงแบบต่างๆ มีแบบว่าช่วยให้การงานช่วยให้แบบประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ อย่างเงี้ยความรักหรือว่า การเงินการทองนะคะ มีการไปวัดสิชมเสาศาลหลักเมือง จตุคามรามเทพด้วยเนาะเออแล้วอีกหลายวัดเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปดูในข้อความลองลองเข้าไปดูได้นะคะ ถ้าใครสนใจจุดเทียนวันที่สิบห้า ที่จะถึงเนี้ยนะคะ พฤษภาเนี่ยสิบห้าพฤษภาเนี่ยเป็นชัยโชค ดังนั้นในการจุดเทียนครั้งนี้แล้วการที่อาจารย์จิไปไปทุกวัดเลยตั้งแต่สิบสองถึงสิบสี่เหมือนเดินสายเลยค่ะ ก็จะเอาดวงเพื่อนๆเอาเข้าไปเข้าไปทำพิธีด้วยนะคะ ก็ เข้ามาจุดเทียน มงคลมหามงคลกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆลองติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ข้อความมาข้างล่างก็ได้หรือว่าจะติดต่อกันเข้ามาในข้อความเลยก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนโอเค ไม่พูดร่ำทำเพลงเรามาดูดวงกันดีกว่าว่าวันนี้เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณคู่กรณีของคุณหรือว่าแล้วแต่เลยว่าดวงไพ่จะบอกยังไงดีกว่านะและถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะแพทยินดีมากๆเลยช่วงนี้ทั้งสอนไพ่แล้วก็แล้วก็ดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวขออนุญาตไปสับไพ่หลังกล้องนิดนึงนะคะเพื่อนแต่จริงๆแล้วสับมาแล้วล่ะแต่แบบว้ายพลังงานอะไรเนี่ยวันนี้ต้องรุนแรงแน่เลยมาอยู่หัวหินด้วยแล้ว อุ๊ยมีการพลังงานคนไกลมีค่ะพลังงานการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงก็มาเลยพอพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก็มาจริงๆอ่ะเพื่อน มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีมีพลังงานของชาวต่างชาติได้มีพลังงานของคนไกลได้คนไทยไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นได้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เนี่ยแพทมีความรู้สึกว่ามันเป็นโอ้ยวันนี้วันนี้ต่างชาติมาโอ้ยอยู่หัวหินก็มีต่างชาติเต็มไปหมดก็ ก็พลังงานต่างชาติมาเลยนะจ๊ะเนี่ยแพทว่ามีเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีการโยกย้ายถ้าบอกเพื่อนบอกว่าฉันไม่ได้อยากจะสายฝ่อนะจ๊ะอะไรเงี้ยแพทก็จะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณอย่างแน่นอนภายในวันที่ห้าวันที่สิบห้าเนี่ย คือแบบ ไม่อยากย้ายก็ต้องย้ายหรือว่าบางคนซ่อมแซมบ้านก็ได้นะคะซ่อมแซมบ้านต่อบ้านต่อรถเอ่อต่อรถเป็นยังไงไม่ใช่ก็แบบไปซุปอัพอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้พัดมีความรู้สึกว่าพลังงานของคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่อยู่ต่อไปเนี้ยจะอยู่กับที่ไม่ค่อยได้แล้ว อืมเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีมีพลังงานในตัวเองสูงเป็นธาตุไฟได้ แพทมีความรู้สึกว่าคุณ คุณจะมีการริเริ่มอะไรที่ใหม่ๆ อยากทำอะไรใหม่ๆ มีไฟในตัวเองแบบขั้นสุด โอ๊ย คนของคุณก็มา แพทมีความรู้สึกว่าคนของคุณเนี่ย ถ้าคู่กรณีที่คนเป็นคนต่างชาติได้ เป็นคนหยิ่งๆได้ เป็นคนนิ่งๆได้ เป็นคนที่อาจจะมีอีโก้เยอะๆ เวลาพูดเวลาทำอะไรเขาจะมีอีโก้นิดนึงนะ ข้อเสียของคนนี้นิดนึงนะ ถ้าคบๆกันไปสักพักหนึ่งเขาจะมีการพูดแบบกดกดคุณนิดนึง จะมีการกดดันคุณ จะมีการแบบ หรือเคย เคยเจอคนที่แบบกดดันคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่คนนี้ อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยกดดันคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ อืม เขาจะมีความกดดันในความสัมพันธ์เนี้ย อืม คนนี้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ หรือว่านิสัยเด็กๆ เป็นคนที่เหมือนเขาเพิ่งมาเริ่มอะไรใหม่ๆ อาจจะมาเริ่มการงานใหม่ๆ เริ่มชีวิตใหม่ เริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ย อืม เขามีเรื่องใหม่ๆ ต้อง ต้องริเริ่มแน่ๆค่ะ คุณเองก็มีเรื่องใหม่ๆเหมือนกัน แพทมีความรู้สึกว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นนะ หลังจากการเปลี่ยนแปลงเนี้ย บางคนกลัวนะว่าดาวดวงนี้มันจะทำอะไรให้ ให้ฉันหรือเปล่า มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แพทมีความรู้สึกว่าเรื่องสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น การเงินการงานจะดีขึ้น ทั้งคุณและคู่กรณีของคุณเลยนะคะ ถ้าเกิดเงียบกันไป คนเก่าที่เงียบกันไป คู่กรณีที่เงียบกันไป ไม่คุยกัน แพทมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะได้มากลับมาคุยกัน จะได้มีคนมาพูดอย่างนี้ คือแพทดูดวงส่วนตัวเนาะ แล้วก็บอกว่าพี่คนนี้อยู่ต่างประเทศ แล้วเขาแพทก็บอกว่าเดี๋ยวคนเก่าจะกลับมานะคะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ มันไปมีลูกคนอื่นแล้วกับคนอื่นแล้วนู่นนี่นั่น ตอนนี้นะคะ คือแทบมาจะเกาะขาคนนี้เลย คือแบบว่าเขากลับมาจริงๆ อืม แพทมีความรู้สึกว่าคนเก่าที่นิ่งไป คนที่เงียบไปจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่คุณน่ะ ในขณะที่ชีวิตคุณน่ะเริ่มดีแล้ว <laughs> เริ่มแบบเริ่ม เออ แบบเข้าที่เข้าทาง เริ่มไปได้ดี เรื่องการงานการเงินเริ่มจะดีแล้วอ่ะ คนเก่าอ่ะมีโอกาสจะกลับเข้ามาเนี่ย ว้ายตายละ ไม่เอาละ เพราะเขาเหมือนเขาไปไหนไม่รอดเนาะ คนเก่าคนเนี้ย เขาเหมือนเขาแบบ เขายังนึกนึกถึงคุณ เขายังต้องการคุณ เขายังไปไหนไม่ค่อยได้อ่ะ อืม เขายังนอนไม่หลับนะ คนนี้เป็นคนนอนไม่หลับ เข้ามาใช่ เขาจะเข้ามา ว้าย วันนี้พลังงานคนเก่าจะกลับมา แล้วเขาจะกลับมาง้อ เขาจะกลับอะไร เอามา เอา เอาสิ่งดีๆ เอาอะไรของเขาเนี่ย บางคนมาเปย์คุณมาพยายามพูดดี มาพยายามแบบ อืม อะไรกับคุณเนี่ย ทำให้คุณนอนไม่หลับเลย อ้าว ก็นอนกันไม่หลับกันหมดเลย อ้าว ทุกคน ตื่นมาดูช่อง Nilin Tarot แปดสิบแปด นะจ๊ะ โอเค ก็คือไม่มีใคร ไม่มีใครนอนหลับเลย เขาพลังงานของเขาถึงเขาเข้าเข้ามาดีก็ตามเนี่ยแพทมีความรู้สึกว่าทำให้คุณเริ่มแบบกังวล เริ่มนอนไม่หลับ เริ่มแบบ จะเอายังไงดีนะ จากที่ดีๆแล้ว จากที่ happy แล้วอ่ะกลายเป็นอะไรวะเนี่ย อืม จริงๆแพทมีความรู้สึกว่าคุณเองก็แบบ ยังมี ก็ยังรักอยู่อ่ะ ก็ยังรักคนเก่า ก็ยังแบบ มีความผูกพันละกัน อืม มีความผูกพันกับคนเก่าอยู่นะ อืม ถึงแม้ว่าคุณจะไปพยายามไปไปเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆแล้วก็ตาม แต่มันยังมีความผูกพัน ยังมีความคิดถึงคนเก่าๆอยู่บ้างได้ค่ะ ตอนนี้แพทมีความรู้สึกว่าคุณเป็น The Star แล้ว คุณถึงกลุ้มใจไง คุณไปไกลแล้ว คุณมีอนาคตที่ดีแล้ว คุณแบบ อืม แต่ว่า กลุ้มใจ เพราะว่าเขากลับเข้ามามันเลยทำให้คุณแบบมันมันฉุดขึ้นมาไง ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่า อะไรเนี่ย แล้วเขาจะมาเป็นคนดีคนใหม่ได้หรือเปล่า เขาจะมาให้ความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณได้หรือเปล่า นี่คือพลังงานที่คุณจะคิดไปคิดมากลับไปกลับมาเลยอ่ะ อืม คุณจะไม่แน่ใจ เพราะตอนที่เขาไปอ่ะ เขาก็ตัดคุณจริงๆ ตอนที่เขาไปเขาก็ร้ายอ่ะ เออ เขาไม่ได้ไปแบบ เขาไม่ได้ไปแบบเนียนๆ หรือว่าคุณตัดเขานะ แพทมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนตัดคุณตอนไป แล้วคราวนี้เขาจะกลับมาแบบง่ายๆอย่างนี้หรอ อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือสิ่งที่คุณคิดอ่ะ อืม แล้วคุณก็คิดว่า เขามีคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า มีผักตบชวาหรือเปล่า ตายแล้ว ช่องนี้เรียกว่าผักตบชวานะคะ มีคนอื่นๆ คนใหม่ๆ แล้วคนนั้นแบบบางคนแยกไปเพราะว่าเขาไม่มีมือที่สามเนาะ แล้วคนนั้นเป็นยังไงล่ะ อ้าว สรุปไม่เอาคนนั้นแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คุณคิดมากมากๆเลยอะเรื่องเนี้ย แพทว่ามีการจะเจรจากัน มีการจะพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจก็ได้ หรือว่ามีการพูดคุยกันมากขึ้น มีการแบบว่าเจรจาว่าสรุปจะเอายังไง อะไรอย่างเงี้ย อืม คุณอยากจะ คุณ ตอนนี้คุณ พอเขาพูดเริ่ม เริ่มพูดเรื่องนี้ เรื่องการกลับมา คุณเริ่มรู้สึกว่า จริงๆชีวิตโสดๆ หรือว่าสบายๆของคุณ อะ บางคนอาจจะไปมีคนอื่นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตของใหม่ของคุณมันดีแล้วนะ คุณจะเอาคนนี้กลับเข้ามาได้อีกเหรอ จะดีหรือเปล่า คุณชั่งใจสุดๆเลยอะ เพราะคุณไม่อยากเจ็บเหมือนคราวที่คุณเจ็บแล้ว อืม คุณเจ็บมากๆตอนที่เขาไป มันเป็นความรู้สึกสองดาบที่แบบ จะเอายังไงดี ถ้าเขามาแล้วทำคุณเจ็บอีกครั้ง คุณก็เป็นหมาเลยนะ คราวเนี้ย อืม แพทมีความรู้สึกอย่างนั้น แล้วคุณไม่เชื่อใจเอางี้แล้วกัน ตอนที่เลิกไปอ่ะ แพทมีความรู้สึกว่ามันจบจริงๆ จบเจ็บๆ จบแบบว่า เออ มันทำให้คุณคิดมาก แพทมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะ บางคนนะคะ อาจจะปฏิเสธเขาก็ได้นะ อืม บางคน อันนี้คนดูเป็นร้อยเป็นพันนะ เพื่อนๆต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เพราะว่าถ้าดูดูแบบเนี้ย มัน มันคนเยอะพลังงานมันเยอะไปหมดเลยอ่ะ มันก็หลายคน แต่แพทมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยปฏิเสธความ ความสัมพันธ์นี้นะ บอกว่าไม่เอาแล้ว เพราะว่าคุณเจ็บมากๆ ตอนที่เกิดขึ้น ตอนที่เขา เขาจะไปมีคนอื่น ตอนที่เขาจะ โห คุณเจ็บแบบ แบบสุดๆอ่ะ ดังนั้นคุณไม่เอาแล้วกับสิ่งที่อะไรที่มันจะเข้ามาบั่นทอนในชีวิตของคุณ บางคนไปมีตัวเลือกอื่นๆ ซึ่งทำให้คุณเห็นว่า เออ คนอื่นเขาก็ดีได้เหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แพทมีความรู้สึกว่าบางอย่างมันอาจจะยังติดพันกันอยู่นะ มันมีเดวิลขึ้น ทางที่ดีไปกรวดน้ำทำบุญให้เขาบ้างก็ดีนะคะ จะได้ไม่ต้องมา ถ้าไม่อยากไอ้เขาเอาเอากลับมาแล้วนะ เพราะว่ามันยังมีความผูกพันกันอยู่ตรงนั้น มันยังมีความ เออ แต่คุณจะรู้แล้วอะตอนเนี้ย ว่าคุณเป็นใคร แล้วคุณต้องการอะไรกับชีวิต ถ้าคุณต้องการให้เขาเข้ามา คุณจะอนุญาตให้เขาเข้ามา แล้วก็ต้องดูว่าเขาเปลี่ยนจริงๆ เป็นคนใหม่จริงๆ คุณถึงจะยอม แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันไม่ให้เอาเขาเข้ามาแล้ว เพราะว่าเขาเข้ามาได้แค่เป็นเพื่อน หรือว่าเป็นคนแค่คนรู้จัก หรือว่าไม่ต้องกลับเข้ามาคุยกันอีกเลย อะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้ตัวแล้วอะ ว่าคุณจะตัดสินใจได้และตัดสินใจถูกด้วย ว่าอนาคตของคุณจะเป็นยังไงต่อไป อืม แพทว่าคุณเป็นคนเก่งพอ รู้จักตัวตนของคุณมากพอแล้วตอนเนี้ย ว่าจะให้เขาเข้ามาอีกไหม หรือว่าจะไม่ให้เขาเข้ามาอีกเลยนะคะ โอเค ไม่ให้ยาวเกินไปนะคะเพื่อน เพราะว่าแพทจะไปเล่นน้ำแล้ว แต่ก็มันก็มี มี อ่า วิบากกรรมในชีวิตแพทเนาะ ยัง ยังตัดไม่ค่อยได้กับบางสิ่งบางอย่าง ไม่ใช่คนรักนะ คนรักแพทโอเคอะ แต่ว่า เออ ก็ให้กำลังใจแพทด้วยนะคะ ส่งกำลังใจกันมาเยอะๆนะคะ เพื่อน แพทก็ให้กำลังใจเพื่อนๆกลับไปเนาะคะ ขอให้ข้ามผ่านทุกๆปัญหาทุกๆคนไม่ดี ให้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี แล้วก็ได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ